สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องตามหาสาระนะครับกับการรีวิว เล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู ตัว Powerline นะครับ ที่เราหยิบขึ้นมานี้จะเป็น TOTO Link นะครับ นะ นี่นะครับ รูปลักษณะหน้ากล่องนะครับ ผมจะพามาแกะดูภายในนะครับว่าเขามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่แถมมาในกล่องนะครับซึ่งสเปคเขาวิ่ง200 เมกนะครับ นะครับการใช้งานเบื้องต้นของเขานะครับใช้งานก็ง่ายๆมากนะครับ อินเทอร์เน็ตมา ADSL นะครับ กล่องเราเตอร์ Wi-Fi ของเรานะครับ แล้วเราก็เสียบสายแลนเข้าไปนะครับ แล้วก็เสียบมาเสียบ อีกฝั่งนี้นะครับของ Powerline นะครับแล้วก็มีปลั๊กนะครับ จากนั้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับหรือว่าฟากตึกหรือว่าชั้น2ชั้น3ของเรา นะครับ เราก็เอาไปเสียบปลั๊กแล้วก็เสียบสายแลนออกมานะครับ แล้วก็มาเสียบที่อุปกรณ์ของเรานะครับซึ่งในกล่องก็จะมีแถมสายแลนมาให้2เส้นนะครับ ให้เสียบอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะ คือต้นทางและปลายทางนะครับ การใช้งานง่ายๆมากผมจะไม่เจาะลงลึกนะครับโอเคเรามาดู อุปกรณ์ภายในกล่องกันเลยดีกว่านะครับที่เขาแถมให้มีอะไรบ้างนะครับของยี่ห้อนี้นะครับ ซึ่งผมจะมีอุปกรณ์ที่มาเปรียบเทียบด้วยนะครับ เป็นตัว TP-LINK นะ ว่าไอ้2ตัวนี้นะครับทำงานหน้าที่เดียวกันเนี่ย กับสองอุปกรณ์เขาจะ ตัวเล็กหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับ รูปลักษณะหน้าตาของเขานะครับ นี่นะครับภายในกล่องเขาก็จะมี สายแลนแล้วก็ ตัวปลั๊กบ้านเราของเรานะครับนี่ นะครับ สำหรับปลั๊กไฟบ้านของเรานะครับ เรามาดูพระเอกของเรานะครับนี่ หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยวผมดึงออกมาให้ดูนะครับนี่นะครับ ใส่โฟมกันกระแทกมานะครับ โฟมหรือฟองน้ำนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ของเรานะครับ ซึ่งเขาจะให้เรา เสียบเข้าไปที่ปลั๊กนี่นะครับ นี่ครับปลั๊กนี้นี่ โอเคมาดูรอบๆกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวเครื่องเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่แจ็ค หรือว่าปลั๊กเสียบนะครับ ก็ให้เราเสียบ ง่ายๆแบบนี้นะครับออกแบบมาเพื่อ ไฟบ้านของแต่ละประเทศนะครับ นี่นะครับเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนเล็กน้อยครับเพื่อนๆก็จะลงล็อกแล้วนะครับก็จะแน่นแล้ว นะครับไม่ดิ้นไปไหนแล้วนะครับ นี่ครับอีกตัวนึงเข้ามา เสียบเข้าไปนะครับนี่นะครับก็จะมีนะฮะ ขั้ว อาจจะบอกว่าเป็นบวกหรือลบก็ได้นะเพื่อนๆนะจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ นี่ครับแล้วก็ เสียบตั้งเข้าไปแล้วก็หมุนเล็กน้อยครับ นี่ก็จะลงล็อกของเขานะครับแน่นแล้วฮะ กดไม่ออกแล้วยกเว้นว่าจะ เนี่ยบีบตรงนี้ออกนะครับ โอเค นะครับเรามาเทียบกันกับอีก ของเจ้าเจ้าหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆจะคุ้นหูกันดีนะครับ TP-LINK นะครับ นี่นะ นี่ครับ TP-LINK ตัวนี้ถึงจะตัวเล็กนะครับ วิ่ง500 เมกนะครับตามสเปคนะครับแต่การใช้งานจริงนะฮะ ผมเอามาใช้กับ เครื่องจักรนะครับ นี่นะครับ เครื่องจักรในที่นี้ก็คือทาง POC นะครับ เพราะว่าเครื่อง POC นี้ระหว่างนั้นน่ะแท่นชั่ง วัตถุดิบนะครับ เขาจะเคลื่อนที่นะครับไม่สะดวกที่จะเดินสายแลนนะครับ ก็เลยต้องใช้ power line นะครับเราจะใช้ power line กันเยอะมากนะครับนี่ครับถึงจะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ และก็ยี่ห้อใหม่นี้ก็คือ TOTO Link นี่นะเอามาลองดูใช้งานไปแล้ว ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เลยซื้อมาใช้นะครับ ถึงจะสเปค200 เมกนะครับก็ใช้งานได้ดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่นะสายแลนที่ก็แถมมานะครับ แถมมา2เส้นนะครับในกล่องนะครับ TP-LINK ก็ใช้งานได้ดีนะเพื่อนๆนะ ทั้ง2ยี่ห้อเลยนะครับ ไม่เคยงอแงเลยนะครับนี่นะครับตัว TP-LINK จะเล็กกระทัดรัดนะครับแต่เจ้าตัวนี้ก็จะ TOTO Link เนี่ยก็จะดูใหญ่นิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้เกะกะอะไรมากมายนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับเรามีอะไรดีๆจะมาแนะนำกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ